ขอย้อนไปเลยกันฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมิ้นตอนนั้นเราเป็นไงบ้างตอนเจอครั้งแรกที่บอกเปิดเป็นประเด็นขึ้นมา
ก็ ตอนแรกก็ตกใจค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันเหมือนเป็นคลิปที่ เราเล่าคุยกันกับเพื่อนๆแชร์ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มารู้ข่าวหลังจากที่แบบ ตอนกลางคืนที่แบบว่ามีดราม่าลง Twitter อะไรแบบเนี้ยค่ะก็ทราบตอนช่วงค่ำๆกลางคืนเลยอะจะนอนละ5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนั้นได้ถ่ายอ่านข้อความดูไหมคะ
เออยก เออ
อ่านค่ะได้อ่านค่ะก็ได้เข้าไปเช็ค Twitter แบบเช็คถึงดึกเลยค่ะตี 2เลย
อืม
ความรุนแรง
อืม
<chuckles> นานมาก
ในตอนนั้นมันกระทบกับใจเราขนาดไหน
มันขนาดไหน
คือมินรู้สึกว่าก็ต้องขอโทษแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันเราคิดน้อยไปไม่คิดว่าจะมีการ เกี่ยวโยงพาดโยงไปถึงการขุดถึงบุคคลอะไรแบบนี้อะค่ะก็เป็นความผิดพลาดแล้วก็ความที่เหมือนคอนเทนต์ที่แบบเราไม่ได้ระมัดระวังกันอย่างถี่ถ้วนดีพอค่ะ
ให้มีพูดถึงเจตนาในตอนนั้นหน่อยคือของเรามันคือแค่ยังไง
คือ ด้วยรายการอะมันเป็นการจับฉลากคำถามแล้วก็เหมือนมันก็จะมี2คำถามที่เป็นดราม่าล่ะค่ะซึ่งมินก็ไม่ได้รับคำถามนั้นแต่ว่ามันเหมือนแบบเพื่อนคุยกันเมาท์กันมันก็คือเหมือนเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความที่แบบ เล่าไปถึงอะไรอย่างงั้นเหตุการณ์ที่ผ่านมากับตัวเองเป็นเหตุการณ์ที่แบบได้พบได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคำพูดในโซเชียลค่ะคอมเมนต์ต่างๆคือเขาพูดแรงกันมากมีการขุด
จ้ะ
อืม
เรื่องอดีตต่างๆมาหมดเลย
เอาจริงๆแบบตอนที่อัดคลิปแบบไม่ได้คิดอะไรเลยแบบว่าจะมีการถูกขุดอะไรเพราะเราไม่ได้บอกเป็นอักษรย่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดจริงๆก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราคิดน้อยไปแล้วก็เป็นบทเรียนให้เราได้คือเราผิดแล้วอะมันก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องระมัดระวังหลังจากนี้ค่ะ
มิน เขาใช้คำว่าเป็นการนินทาลับหลัง
จริงๆมินว่ามันเหมือนได้เป็นการจับฉลากและได้คำถาม
อืม
มินว่ามันเหมือนเป็นการคุยกันในกลุ่มเพื่อนซึ่งมินคิดว่ามันเราเล่าถึงประสบการณ์ที่เราเคยพบเคยเจออะค่ะเราไม่ได้คาดคิดไปถึงว่ามันจะเป็นการ
ในกลุ่มเพื่อนนะ
หยิบจับ อะไรขึ้นมาให้เป็นเรื่องเป็นราวเราไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดพาดพิงทำร้ายใครอยู่แล้วอะค่ะ
อืมมันโยงไปยังคนโน้นคนนี้บุคคลที่สามเยอะมากจากชาวโซเชียล
ใช่ค่ะ ก็ใช่ค่ะก็เห็นแล้วก็รู้สึกไม่ดีจริงๆรู้สึกแย่ที่มันพาดพิงไปถึงบุคคลอื่นเพราะว่าจริงๆก็คือมัน
อืม อืม
เราคิดน้อยไปค่ะ
อา
อืมเรื่องนี้เครียดไหมคะ
ก็วันนั้นที่อ่านก็เครียดอะค่ะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเลยเถิดไปถึงขั้นนั้นน่ะค่ะก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกไม่ดีก็ได้คุยกับเพื่อนๆกันว่าแบบเออแบบเราระมัดระวังกันน้อยไปคิดกันน้อยไปจริงๆค่ะ
พอบุคคลที่ 3ที่ถูกพาดพิงเป็นหนึ่งในคนในช่องเดียวกัน
ค่ะ
คนก็จับตาแล้วว่าการเจอกันการร่วมงานกันในช่องถ้าเจอกันแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องมิ้น
มีเออ
จริงๆมินว่ามันเป็นเรื่องที่มันยาวนานมามากแล้วและที่ผ่านมามินก็ร่วมงานกับทุกคนในช่องได้ไม่เคยมีว่า ขอไม่ร่วมงานไม่ขึ้นเวทีไม่ทำงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าจะย้อนกลับไปดูอะตลอดเวลามิ้นก็ร่วมงานกับทุกคนได้นะคะ
แล้วหลังจากที่มันเกิดดราม่าเรามีการคุยหลังบ้านกับบุคคลที่ถูก ถูก
ไม่ได้คุยค่ะส่วนใหญ่จะคุยกับเพื่อนๆก็คือที่อยู่ในคลิปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อมโยงไว้อา อืม
มันมีโยงชาวโซเชียลโยงไปยังงานงานหนึ่งที่มี
แค่นั้น
organize อะไรต้องออกมาชี้แจงมันเป็นยังไงครับสำหรับงานนี้
อืม ก็งานเนี้ยมันยาวนานมามากหลายปีแล้วอะค่ะพี่แล้วมินก็ไม่จำไม่ได้ด้วยว่า organize เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามินก็เห็นในที่มี Facebook ออกมาเนาะแต่พอมินกดเข้าไปดูอะลิงก์มันก็หายไปมินก็เลยไม่ทราบว่า เขาเป็นใครเรื่องจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
พอเข้าไปดูใน Facebook ที่โพสต์ลงอะค่ะก็ไม่เห็นข่าวที่โพสต์ค่ะ
อืม
คิดว่าเขาอวตารมาเพื่อที่จะไอ้นี่เราหรือเปล่า
มินก็ไม่ทราบเพราะว่า
ดิสเครดิตเรา
ดิสเครดิตอืม
พอก็เข้าไปดูเหมือนกันในวันที่แบบโพสต์เลยก็เหมือนได้เห็นลิงก์ใน
อา
Twitter แล้วมินก็กดเข้าไปดูเหมือนกัน
อืม
เหมือนเท่าที่มินดูมินก็ไม่เห็นว่าเขาทำ
ทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้
อะไร เป็นอะไรด้านนี้คือก็เห็นเขาขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมินก็เลยไม่ทราบว่า
อืม เออ
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆเราคุ้นๆบ้างไหมที่เวลาแบบเข้าไปดูว่าเอ๊ะ
มันนานมากแล้วอะพี่มินก็จำไม่ได้แล้วงานนั้นน่ะ คือมินน่ะเดินคนแรกแล้วมินก็ไปงานต่อที่เอ็มควอเทียนั่งรถไฟฟ้าไปเลยคือมินไม่ได้อยู่ในจุด
ในช็อตรวม
อืม
finale คือมินเดินคนแรกแล้วมินก็ไปเลยวันนั้นมินก็จำได้ว่ามินก็สัมภาษณ์พี่ๆสื่อก่อนแล้วก็มินก็ขึ้นไปเดินบนเวที
อา อืม
ค่ะ
และข้อมูลที่เขาออกมาพูดนี่คิดว่าเออ รู้สึก แปลกใจหรือว่าอะไร
คือมินก็ไม่เอาจริงๆนะไม่ได้อยากให้โยงไปถึงงานไหนหรือว่าอะไรเลยคือก็อยากให้แบบ ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคลิปอะค่ะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันอาจจะ
อืม
มีการกล่าวถึงบุคคลอื่นที่เราไม่ได้ระมัดระวังอย่างถี่ถ้วนอย่างที่มินบอกก็คือมันเป็นความผิดพลาดของเราเองก็อยากให้จบที่ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ไปโยงถึงใครแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับหนูว่าครั้งหน้าต้องระมัดระวังมากกว่านี้ค่ะก็ผิดแล้ว
อืม อืม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจมากที่สุดเลยอะคะมิ้น
อืมหาเรื่อง มา ยังไม่
ก็จริงๆมินก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะกับคลิปที่ออกไปเนาะว่าแบบมันกับสังคมที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแย่ก็รู้สึกว่าโอเคเราผิดพลาดแล้วแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดนี้นะคะแล้วก็ครั้งหน้าก็เป็นบทเรียนให้เราระมัดระวังแล้วก็โตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งว่าเราควรจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปเวลาไปออกรายการอะไรต้องแบบเกร็งเลยไหม
เออ
เออ
หรือไม่กล้าพูดแล้ว
คือมินว่ามันก็แบบยุคนี้มันก็แบบ คาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรมันจะเกิดดราม่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่าเราก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการพูดถึงบุคคลอื่นละกันแต่ว่าถ้าดราม่าเกี่ยวกับตัวมิ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมินไม่ซีเรียสค่ะก็อะไรที่เป็นเรื่องจริงมินก็น้อมรับรับฟังมาแก้ไขแต่ถ้าเกิดแบบ
เออ เกิด อืม
เป็นดราม่าขุดเรื่องอดีตขุดเรื่องเก่าๆมาพูดมินว่า ยุคนี้แล้วอะ
อืม
อืม
เนาะ
จัดการกับเหล่านี้ยังไงไหมคะ
คือมิ้นท์อะคิดว่าตัวเองอะ <chuckles> เจอมาเยอะ ก็เลยพอเจอเรื่องนี้มิ้นก็
เก่งละ
มีภูมิคุ้มกันนะคะ ที่เป็นห่วงตอนแรกก็คือความรู้สึกของตัวใหม่เพราะเขาแบบ
หมาย
เขาอารมณ์ค่อนข้าง sensitive สุดที่ได้คุยอะเนาะก็เป็นห่วงแล้วก็เหมือนแบบเขาก็เจอเรื่องดราม่าตลอดเลยอะช่วงนั้น
เออ อ่า
แต่มิ้นก็ไม่ได้คิดจะแบบเอาไปฟ้องไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะมิ้นเต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เลยค่ะ <chuckles>
อ่ะความรักก็ยังหวานไม่แผ่วเลยนะเราอ่ะ
ค่ะ <chuckles>
เป็นไงบ้างกับพี่ผา
ก็ดีค่ะไวไวมากเลยค่ะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไว
อ่า เออกี่ปีแล้วเนี่ย
11 ปีแล้วค่ะ <chuckles>
มี เออ 7 ปีแล้วเหรอ
11
11 ปี
11 11ปีค่ะ <chuckles>
เริ่มใจอ่อนหรือยัง
หนูยังสนุกกับการทำงานแล้วก็ นั่นแหละก็ยัง enjoy ค่ะ
เออ
ทำไมใช้คำว่าสนุก
<chuckles>
เออเออ
บ่อยมากเลยอ่ะ มันยังรู้สึกอย่างนั้น
คือเรารู้สึกว่า เรายัง enjoy กับการที่ได้ออกมาทำงานหรือว่าได้มา เจอทุกคนได้ถ่ายละคร ได้ทำงานคือถ่ายละครต้องบอกว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะพี่มันไม่ได้แบบ ปีนึงมันเอาไปทั้งปีอะ
เออ
คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามินต้องแต่งงานมินต้องมีลูกมันคือมินจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยมินก็เลยต้องใช้คำว่ามินยัง
เออ เออ
enjoy กับการทำงานตรงนี
จ้ริงๆเคยตั้งเป้าตัวเองไว้ไหมว่าต้องแต่งตอนอายุเท่าไหร่
แต่
ไม่เคยเลยมินเป็นคนที่ไม่คิดถึงอนาคตหรือไม่ได้วาดภาพมินก็คิดว่าแค่ปีต่อปีอย่างมินก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมานั่งเรียนโท2 ปีใช้เวลาทำงานหนักขนาดนี้มินรู้สึกว่าถ้าชีวิต
อืม
moment นี้มิน joy กับอะไรมินอยากทำอะไรมินทำแค่นั้นนะคะ
เออใช่ เออ
มินก็มีความสุขตัวมินก็มีความสุขที่ได้เล่นกับหลานได้เลี้ยงหลานอย่างตัวพี่ผาเองอย่างเงี้ยได้ไปทริปกับพี่มิวพี่กี้บ่อยๆนะคะเขาก็จะตื่นมาแบบคนแรกมาเลี้ยงหลานจนทุกคนก็จะแบบ
เออ
happy ที่มีเราไปด้วยเรารู้สึกว่าเราก็จะช่วยเขาแบบเลี้ยงลูกได้อะไรเงี้ย
ภาพพี่ผ่าเลี้ยงหลานไม่รู้สึกว่าสะกิดแบบว่า
เออเราต้องมีของตัวเองอะไรเงี้ย
เราบ้างเหรอ
ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีที่แบบว่าช่วงนี้มีหลานเยอะ <laughs> ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีของคนนี้คือรู้สึกว่าเวลาเราเลี้ยงลูกเพื่อนกับเลี้ยงลูกตัวเองอ่ะมันคนละ feel นะพี่
อืม
คือนึกภาพออกเลยเพราะว่ามินมีน้องชาย
เออ
กว่ามันจะโตกว่ามันจะรู้เรื่องอ่ะมันเหนื่อย
เออ
ก็เลยไม่อยากมี
จริงๆแล้วพี่ผาถามมั้ยเอาจริงๆพี่ถามจริงๆถามบ้างไหมว่าเอ้ยมินเออ
พี่ผา เหรอคะ
คุย
พอทุกคนถามเยอะๆวันนั้นที่สัมภาษณ์เขาก็เริ่มแบบเมื่อไหร่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเริ่มมีคำถามแล้ว
ถ้าทุกคนไม่ถามมินว่าเขาก็ยังไม่คิดหรอก
อืม
ใช่ทุกคนกดดันแล้วพอแบบแป๊บๆ11ปีคือเอาตรงๆบางทีอะ แบบอย่างวันนั้นที่ตอบคำถามกันเพื่อนๆคือกี้หรือคนทุกคนจะนับมากกว่ามินคือมินจะ enjoy กับ moment มากกว่ามานั่งนับว่าเราเป็นแฟนกันมากี่ปีคือบางทีมินลืมไปเลยว่าลืมนับปีไปเลยเพราะมินรู้สึกว่า
อืม
enjoy กับ moment ที่อยู่ณปัจจุบันนะคะ
แต่เขาถามไปแล้วตอบว่าอะไรคะ
นั่นน่ะสิเมื่อไหร่ดีอะ
อา ถามกลับไปไงเหรอ
<laughs> จริงเหรอถามกลับเหรอ
นั่นน่ะสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดเปรยๆว่าเอ้ยยังมีงานนี้ที่ต้องทำเดี๋ยวต้องเหลืออันนี้เออแม่อะไรเดี๋ยวเราต้องอีกกี่ปีนะที่ต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อ๋อ
เอางานเข้าสู้งี้เหรอ
ใช่ก็ ถ้ามีงานละครที่เรารู้สึกอยากรับต่อ
อา
เราก็จะรับแต่ถ้ายังไม่มีก็นั่นแหละเดี๋ยวว่ากัน
อืม
ตั้งใจว่าถ้ามีครอบครัวเราก็จะหยุดรับงาน
<chuckles> ไม่ได้หยุดรับงานแต่ว่าอย่างที่เห็นว่าเพื่อนๆอะเนาะเวลาการทำงานละครหรืองานที่เรารักคือมิ้นทำอาชีพนี้มาตั้งแต่อายุ12อะค่ะพี่มันเกินครึ่งชีวิตของมิ้นแล้วมิ้นรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องไปโฟกัสอีกอย่างเราจะไม่สามารถโฟกัสละครได้อย่างเต็มที่ค่ะแค่นั้นเอง
คำว่านานเกินไปมันเคยมีเกิดขึ้นสำหรับคู่เราไหมคะ
อืม
ไม่มีค่ะ
อืม
ต้องบอกเลยว่าโชคดีที่พี่ผาเป็นคน ง่ายสบายแล้วก็เราคุยกันด้วย โมเมนต์ณปัจจุบันมากกว่าการวางอนาคตว่าจะต้องภาพเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะมินรู้สึกว่าเราไม่อยากคาดหวังไปไกลเดี๋ยวเราจะแบบไม่ได้ดั่งหวังเราก็เลย happy กันที่คุยที่ moment ปัจจุบันจริงๆค่ะ
หลายคู่บอกถ้าคบนานความหวานจะจืดจางคู่เรามันต้องแบบคอยเติมแบบ
อืม
ไม่นะคะก็เขาน่ารักอะต้องบอกว่าพี่ผาเป็นคนที่วันแรก
อืม
take care ยังไงวันแรกบอกเรายังไงเขาก็ยังเหมือนเดิมดังนั้น เขายังมินยังไม่เคยเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้กับตัวเขาอะค่ะ
แต่ก็ยังไม่ใจอ่อนสักที
เออ
<chuckles>
ยังไม่ใจดีกับเขาสักที
เออ
ค่ะ <laughs> เนี่ยกดดันอีกแล้ว
<laughs>
กดดันแทน
เออพี่อยากไปงานแต่งงานมิ้นท์บ้างอะไรเงี้ย
นี่มาเป็นตัวแทนภูผาหรือเปล่าคะ <laughs>
เออ เออ
โอ้ขอบคุณนะคะ <chuckles>